ถ้าใครที่บอกว่าอยากได้ สี่ ประตูที่แบบนั่งสบายขับสนุกแล้วก็มีความสปอร์ตอีกด้วยนะคะ กับคันนี้เลยค่ะ CLS สามร้อย ดี AMG นะคะ วันนี้เนี่ยมาในสีดำค่ะ Obsidian Black นะคะ ต้องบอกว่าเป็นดำที่แบบดูหรูสุดๆนะคะ รุ่นนี้เนี่ยตอบโจทย์เลยทุกความต้องการเลยนะคะ เพราะว่าเป็น สี่ ประตูที่มีลักษณะคูเป้นะคะ ขับสนุกแล้วก็นั่งสบายนะคะ เราต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็นรุ่น ซี บี ยู ประกอบนอกนะคะนำเข้ามาทั้งคันเลยนะคะแต่ว่าเป็นรถเบนซ์ไทยแลนด์นะแล้วก็คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับชุดแต่ง AMG แบบรอบคันเลยค่ะ ไฟหน้าเนี่ยรุ่นนี้ได้ไฟแบบ Multi Beam LED ค่ะ บอกเลยว่าไฟตัวนี้เป็นไฟที่อัจฉริยะที่สุดของ Mercedes-Benz แล้วนะคะส่องสว่างได้ไกลมากนะคะ ปรับเลี้ยวโค้งตามการขับขี่ได้อีกด้วยค่ะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นดีไซน์แบบ Diamond Grille นะคะ อันนี้มาแบบเดิมๆเลยแล้วก็ตราสัญลักษณ์ของ Mercedes-Benz ตรงนี้นะคะ เป็นแบบดาวทึบนะคะ ในส่วนของด้านในเนี่ยค่ะ จะมีระบบที่เรียกว่า Adaptive Cruise Control นะคะ ซึ่งระบบตัวนี้ค่ะสามารถขับตามคันหน้าได้นะคะ คือถ้าคันหน้าเบรกเนี่ยรถเราก็เบรกนะคะ ซึ่งเราสามารถตั้ง distance ระยะห่าง ระหว่างรถเรากับคันหน้าได้อีกด้วยค่ะ แล้วก็จะมาพร้อมกับล้อแม็ก AMG นะคะ ลาย ห้า ก้านคู่หรือว่าที่เรียกว่า Double Spoke นะคะ ด้านในเนี่ยเป็นคาลิเปอร์เบรกนะคะที่เป็นสีเดิมๆของโรงงานเลยนะคะ มีสัญลักษณ์ตาม Mercedes-Benz เข้ามาให้อีกด้วยค่ะ ด้านข้างเนี่ยก็จะมาพร้อมกับกล้องรอบคันถึง สามร้อยหกสิบ องศาเลย แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยยังมีเซ็นเซอร์รอบคันมาให้อีกด้วยนะคะแล้วก็มีระบบ Keyless Go นะคะพกกุญแจไว้เนี่ยเปิดปิดประตูรถได้อัตโนมัติอีกด้วยค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นเลยที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ ก็คือกระจกแบบ frameless ค่ะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ CLS ทุกรุ่นเลยนะคะ เพราะว่ารถเนี่ยจะเป็น four door coupe นะที่ให้ความสปอร์ตนั่นเองค่ะ เวลาเราปิดเข้าไปแบบนี้ค่ะ กระจกก็จะขึ้นไฟอัตโนมัติเลยนะคะ ด้านท้ายของตัวรถนะคะ จะมีลักษณะ slope ลงนะคะทำให้รถนะคะดูสปอร์ตมากๆเลย แล้วก็ดีไซน์ไฟท้ายที่แบบว่าโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์มีมาให้รอบคันเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย ชุดแต่ง AMG นะคะ ด้านล่างเนี่ยก็จะมาพร้อมกับปลายท่อคู่ที่เป็นแบบโครเมียมอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าท่อสองท่อนี้นะคะ เป็นท่อเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ตาสัญลักษณ์ตรงนี้เนี่ยนอกจากจะดูสวยงามแล้วเนี่ยเขายังมีประโยชน์อีกนะ เราสามารถกดแบบนี้ เพื่อที่จะเปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้อีกด้วยค่ะ ที่เก็บของด้านหลังกว้างมากๆนะคะแล้วถ้าแบบยังใครที่ยังรู้สึกว่ากว้างไม่พอ เราก็สามารถดึงสลักตรงนี้เพื่อที่จะพับเบาะด้านหลังได้เข้าไปอีกทุกบานเลยนะคะ ต้องบอกได้ว่ากว้างเก็บของได้จุใจมากๆนะคะ คันนี้ก็ยังมีระบบ Hand Free Access นะคะ เราแบบถือของพลุงพลังเอาของวางไว้นะคะ ก็สามารถใช้เท้าค่ะ เปิดปิดได้แบบสะดวกสบายสุดๆไปเลย คันนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สองพัน ซีซี เลยนะคะแล้วก็ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าเลยนะคะ ต้องบอกว่าแรงมากๆค่ะ top speed เนี่ยทำได้ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะแล้วก็ค่อนข้างประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นดีเซลนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยได้ประมาณถึง สิบหก โลลิตรเลยนะคะ ทั้งขับสนุกหรูหราประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้เนี่ยสวยจบครบทุกความต้องการเลยจริงๆค่ะ ใครชอบนะคะ รีบสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลย ภายในของ ซี แอล เอส นะคะ ก็จะยังคงความคลาสสิกที่หรูหราไว้อยู่ค่ะ ตัว trim เนี่ยก็มาในสีดำนะคะ เป็นแบบ Black Ash Wood นะคะ เป็นลายไม้ค่ะ แบบผสมผสานกับความทันสมัยนะคะ แล้วก็แบบมีความกลิ่นของความคลาสสิกนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นที่สุดนะคะจริงๆค่ะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบดีไซน์ใหม่นะคะสามก้านท้ายตัดค่ะอ่าแล้วก็ยังเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับไฟฟ้าได้อีกด้วยนะคะ ตัวแดชบอร์ดก็สามารถปรับรูปแบบได้ สาม รูปแบบด้วยนะคะ ก็จะเป็นคลาสสิกสปอร์ตแล้วก็โหมด Progressive นะคะ ตัวลำโพงเนี่ยเป็นแบบตัวท็อปตัวที่ดีที่สุดของ Mercedes-Benz เลยนะคะ ก็คือตัว Burmester โหมดการขับขี่นะคะ ก็จะปรับได้ถึง ห้า โหมดนะคะ ก็จะเป็น Eco Comfort Sport Sport Plus นะคะ แล้วก็ตัว Individual นะคะ หน้าจอเนี่ยก็จะเป็นแบบ Comand Online แล้วด้วยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยยังมี Navigation มาให้นะคะ แล้วก็มี Apple Carplay มาให้อีกด้วยนะคะ อำนวยความสะดวกสุดๆเลย ตัว Ambient Light เนี่ยก็มีมาให้นะคะถึง หกสิบสี่ สีเลยเยอะมากค่ะ แล้วก็สำหรับแอร์เนี่ยก็จะเป็นแบบ Two Zone นะคะแยกอิสระซ้ายขวาให้อีกด้วยค่ะ ใครที่เป็นมือใหม่หัดขับก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยยังมีระบบถอยเข้าที่จอดอัตโนมัติ หรือว่าตัว Parking Pilot มาให้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันด้านหลังต่อดีกว่าค่ะ ด้านบนของคันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ Sunroof ค่ะ ซึ่งจะมีในส่วนของด้านหน้านะก็จะเป็นทุกรุ่นเลยที่เป็น ซี แอล เอส นะคะ เพราะว่าด้านหลังเขาเป็นโค้งลงมาแบบนี้ค่ะ ก็จะไม่ใช่ Panoramic Glass Roof อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของแอร์เนี่ยด้านหลังก็จะมีมาให้ถึง สอง ช่องอีกด้วยค่ะ ตัวเบาะเนี่ยสบายมากๆ แล้วก็จะบอกว่าเบาะคันนี้เนี่ยใหม่มากๆนะคะ เนี้ยบเหมือนใหม่แบบคิดว่าด้านหลังเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้มีคนนั่งนะคะ และสำหรับใครเนี่ยที่แบบชอบไปเที่ยวกันเป็นครอบครัวเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยสามารถ วางแก้วน้ำได้อีก สอง ที่อีกด้วยสะดวกมากๆ กับ ซี แอล เอส สามร้อย ดี AMG คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด ค่ะ เลขไมล์น้อยนะคะ เพียง ห้าหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะเป็น ซี บี ยู ประกอบนอกราคาใหม่เนี่ยตอนเข้ามานะคะ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท เกือบ ห้า ล้านเลยนะคะ แต่ว่าราคาพิเศษตอนนี้เลยที่ BENZ K ตั้งไว้อยู่ที่ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ คุณก็สามารถเป็นเจ้าของ ซี แอล เอส คันนี้ได้แล้วนะคะ ใครที่ชอบแล้วก็ตามหาอยู่เนี่ยพลาดคันนี้ไม่ได้จริงๆนะคะ บอกเลยนะคะว่าทั้งสวยทั้งหรูแล้วก็แรงจบครบในคันเดียวเลยนะคะ พลาดไม่ได้จริงๆ คันนี้ที่สำคัญราคาพิเศษมากๆนะคะ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ใครกำลังตามหาอยู่ห้ามพลาดนะคะ ให้รีบแวะเข้ามาที่ BENZ NK เลยค่ะ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการนะคะสำหรับวันนี้ลุงไม้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ